เออ หอมเชียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายธนาธรนุกิจครับ ชื่อเล่นชื่อน้องแมนยู อายุเก้าขวบมาจากจังหวัดยโสธรครับ
เป็นไงออกรายการไปแล้วเป็นไงบ้างลูก
เออ
มีคนรู้จักเยอะมากขึ้นครับ แล้วมีคนทักว่าอยากให้สอนวาดรูปครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ได้ทำอะไรบ้างช่วงที่เราไม่เจอกันเนี่ยได้ไปเปิดสอนวาดรูปหรือยังหรือว่ายังไงลูก
ยังครับ แต่ได้ขายรูปครับ
อ๋อได้ขายรูปคือก่อนหน้านั้นเคยขายไหม
เคยขายครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะครับ
อืม ตอนนี้เยอะไหมฮะ
เยอะครับ
แล้วแล้วทำไมที่แมนยูบอกว่าตอนนี้ขายรูปได้เยอะมากขึ้นเพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่าตอนที่ผมยังไม่ได้ออกไม่ค่อยมีใครรู้จักผมครับ
อ
โอื
ม้โหเดี๋ยวนี้เขาดังแล้วเนาะแล้วเอาเงินไปทำอะไรลูก
อ่า
ไปเป็นทุนการศึกษาครับ
อื
อื
ม
ม อุ๊ยหาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
ไปเปิดขายที่ไหนลูก
ไม่ได้เปิดขายครับ เป็นติดต่อมาทางเฟซเลยครับ
อ๋อเป็นทางออนไลน์ไม่มีแบบแกลเลอรี่ตั้งหน้าบ้านอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมลูก
จ้ะ
ไม่มีครับ
อืม
อืม
ทำไมทำไมแมนยูถึงได้เอาเงินจากการขายรูปได้ไปเกี่ยวกับการศึกษาล่ะครับ
เพราะเป็นช่วงโควิด พ่อแม่ต้องประหยัดครับ อยากช่วยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ครับ
โหดูสิตัวเท่านี้คิดได้เนาะแล้วที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วงโควิดที่ติดปัญหาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรลูก
คุณพ่อแม่ก็ขายของครับ แต่โดนร้านปิดไปหนึ่งเดือนครับ แล้วก็ให้ลูกน้องออกครับ
โอ
อื้
ร้านขายอะไร
ม
ขายอะไรครับ
นะลูก
เป็นอาหารครับ
ตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหนร้านชื่ออะไร
อาหารอะไรอาหารแนวไหน
ออกอีสานหน่อยครับ
อะไรคือเมนูเด็ดไปแล้วต้องสั่งอันนี้
เออ
ลาบเป็ดครับ
อื
ลาบเป็ดชื่อ
เป็ด
ม
ร้านชื่อว่าอะไร
บ้านสวนลาบเป็ดครับ
บ้านสวนลาบเป็ดแสดงว่าลาบเป็ดต้องเด็ด
ใครไปยโสให้ search บ้านสวนลาบเป็ด
อ่า
อร่อยแน่นะ
อำเภออะไรนะลูก
ครับ เลิงนกทาครับ
เลิงนกทา
ครับ
นกทาเออ
ที่ร้านนี้อยู่ใกล้อะไร
แล้ว
อยู่เป็นใกล้บ้านคนครับ
ใกล้บ้านคน
ใกล้บ้านคน
อื
เอาแล้วไงหา
ม
ตอนแรก
ยากซะแล้วเรา
ตอนแรกจะมาอยู่ใกล้วัดเดี๋ยวเดี๋ยวคนเข้าใจผิดก็เลยอยู่ใกล้บ้านคนดีกว่าน้องนะ
เออ
อยู่ใกล้บ้านคน
วันนี้
เออ
มา Super Ten แน่นอนจะต้องมาโชว์วาดรูปใช่ไหมครับ
ครับ
ความฝันล่ะครับอยากได้อะไรลูก
อยากได้ทุนการศึกษาด้วยครับ
ทุนการศึกษาเนาะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมลูก
ครับ
อ่างั้นครูอยากมาดูแล้วนะว่าฝีมือพัฒนาขึ้นไปแค่ไหนพร้อมไหมลูก
นั่นแหละ
พร้อมครับ
เชิญครับ
แมนยูสวัสดีลูก ขอบคุณที่มารายการอีกครั้งนะครับ
ครับ
ท่านผู้การครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูความสามารถน้องแมนยูแล้วมาดูกันว่าความสามารถของเขานั้นพัฒนาไปสู่ขั้นไหนแมนยูลูกนี่มาทางนี้ลูกขอชมภาพผลงานในช่วงที่ผ่านมาของน้องแมนยูครับ
โอ้โห
โอ้โห รูปนี้
โอ้โห
ที่มาคือยังไงลูก
อันนี้เป็นรูปครอบครัวพญานาคครับ
อ๋อรูปนี้เราเราวาดขึ้นเองหรือว่ามีคนขอให้เราวาดครับลูก
มีคนขอให้วาดครับ
อ๋อมีผู้ว่าจ้างใช่ไหมครับเขาบอกน้องแมนยูว่าไงครับ
ครับ ว่าอยากได้ภาพเป็นครอบครัวพญานาคครับ
รูปนี้หนูขายเท่าไหร่นะลูก
สองพันครับ
สองพัน บาทครับครู
คุยจองจอง
ปล่อยไปแล้วครับครูต้องต้องต้องว่าจ้างใหม่ครับ
ปล่อยไปแล้วเหรอคะ ต้องสั่งใหม่ใช่ไหมคะโอ้โหสวยอ่ะ
อ่าต้องว่าจ้างศิลปินใหม่ฮะ
งานละเอียดอ่ะ
และนี่คือรูปที่สองครับ โอ้โห รูปนี้ชื่อรูปว่า
เป็นชื่อภาพว่าบ่วงนาคบาศในแดนธรรมครับ
อ๋อ บ่วงนาคบาศนี่คือยังไงลูก
เป็นสิ่งของที่พญานาคอยากได้ครับ
อ๋อนี่คือในความเชื่อครับนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วงานชิ้นสุดท้ายครับเป็นสิ่งที่น้องแมนยูฝึกฝนเริ่มต้นใหม่ครับเป็นอีกแนวหนึ่งครับ
อ๋อเป็น portrait
นี่คือฝึกวาดรูปคนครับแนว portrait ใช่ไหมลูก
ครับ
ทำไมถึงอยากวาดรูปหลวงปู่สิงห์ทองลูก
เพราะผมเห็นพี่ดาเนียลวาดภาพเหมือนผมเลยอยากลองวาดด้วย
โอ
โอ้โห
้
นี่คือวาดที่เรื่องแรงบันดาลใจครับ
เนาะ
คือเห็นพี่อามานี่วาดลายไทยก็ก็ฝึกวาดเห็นพี่ดาเนียลวาดก็ฝึกวาดโอ้โหอันนี้ก็เป็นเป็นงานที่น่าชื่นชมมากความยากของการวาดรูปแนวนี้คือยังไงลูก
ตรงการไล่ระดับสีครับ
เออนี่คือมีคนสอนไหมลูกหรือว่าเราฝึกฝนเรียนรู้จากทางอินเทอร์เน็ต YouTube
แป๊บหนึ่งก็เก่งเลยดูจากตรงนี้นะ
ทางอินเทอร์เน็ตครับ
นี่คือเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับและนี่คือผลงานล่าสุดของน้องแมนยูครับขอบคุณครับท่านผู้การครับต้องบอกว่าน้องแมนยูเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างรักในงานของตัวเองครับที่ผ่านมาถ้าวาดคือเก็บครับไม่ได้มี
ครับ
อืม
เจตนาวาดเพื่อขายแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดนะครับเขาก็เห็นว่าสิ่งนี้สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้แล้วก็เป็นทุนการศึกษาได้ก็จึง
อืม
เริ่มวาดรูปแล้วก็รับงาน
อื
ครับ
แล้วก็สะสมเป็นทุนการศึกษานะครับได้เวลาเข้าสู่ภารกิจครับโจทย์เนี่ยครับเป็นการแข่งขันชิงแชมป์จากกรรมการสามท่านครับ
ม เอาอีกแล้วเหรอคะ
อืม
เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างรูปวาดที่น้องแมนยูจะวาดขึ้นสดๆแล้วกรรมการต้องทายว่ารูปนี้คือรูปอะไร
อืม อ๋อ
ใครตอบได้ก่อนชนะ
อืม
โอเค
อ่าชิงแชมป์กัน
มีอะไรให้ไหมมีอะไรให้ไหม่
เอ อถ้ากรรมการคนไหนชนะเดี๋ยวรายการจะให้น้องวาดรูปให้หนึ่งรูป
โอ้
เฮ้ย
อ่า
เอาเลยโอ้โห
ขนาดหนึ่งนิ้วคูณสองนิ้ว
โอ้โห
โอ้โหผมไปถ่ายเอาดีกว่า <laughs> เอาไปติดบัตรประชาชน
ทีมงานครับ อุปกรณ์ขึ้นมาครับ ทางคณะกรรมการครับผมขออนุญาตจริงจังนิดหนึ่ง
ครับ
เป็นการชิงแชมป์โลกถ่ายภาพของน้องแมนยู
ได้เลยฮะ
ใครคิดได้ยกมือแล้วผมถามแล้วค่อยตอบนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดตอบมาเลยถือว่าฟาวนะครับ
ค่ะ
ครับ
แมนยูพร้อม
พร้อมครับ
เชิญเลยครับ ตอบเลยไหมครับ
อืม โหมือนิ่งมาก
มีสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับสี่เหลี่ยมวางบนเส้นครับ มียอดแหลมๆครับ
อืม
อุ้ยนี่นี่เริ่มชัดนะครับผมว่าเริ่มชัดนะครับ
อุ๊ย
พี่โก้ยกครับพี่โก้ตอบว่า
วัดพระแก้วครับ
วัดพระแก้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ
วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วนะครับ ลองลองวาดต่อสักนิดลูก ที่ผ่านมาเราไม่เห็นเขาวาดรูปสถานที่นะ
อืมอืม
ค่ะ
เออเขาจะวาดรูปอีกแบบหนึ่งนี่เขาฝึกเพิ่ม
อ่าอันนี้ชัดอันนี้ชัด
อ๋อมีพระปราง
ท่านกรรมการครับใครทายถูกได้รูปนี้ไปเลย
โอ้โห
รูปแรกก็เป็นของพี่โก้ครับ
ขอบคุณครับ
นี่รูปแรก หนึ่งคะแนนครับมอบให้กับพี่โก้ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
แมนยูลูกต่อเลยครับ ทางบ้านลองลุ้นไปด้วยนะครับ
ครับ
ทายไปด้วยว่าเราจะคิดได้ก่อนกรรมการหรือเปล่านะครับ นี่ภาพที่สองครับ
งั้นแน่
อืม นี่ค่ะ
ครูง้อยกครับคือ
ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำชื่อก่อน
ครูครับ
ค่ะ
ที่ไหนครับ
โคลิเซียมค่ะ
โคลิเซียมอยู่ที่ไหนครับ
อิตาลีค่ะ อิตาลีค่ะ
อิตาลีโคลิเซียมใช่ไหมลูก
โรม
ใช่ครับ แต่ชื่อผิด
ถูก
โอ้โห
ครับ
ฮะ
ใช่ครับ แต่ชื่อโคลอสเซียมครับ
เออโคลอเซียมโคลิเซียม
เออ
โคลิเซียมเราไปถึง
ยายาโคลอเซียม
โรงหนังซะเลย
ใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าโคลิเซียมต้องไปดูหนังฮะ
เออครูขอโทษครูออกเสียงผิดโคลอเซียมลูกโคลอเซียม
เออนึกว่าอยู่แถวสำเพ็ง
ใช่ไหมลูกโคลอสเซียมใช่ไหมลูกต้องต้องพูดว่า
อายเลย
โคลอสเซียมครับ
โคลอสเซียม
โคลอเซียมลูก
โคลอสเซียม
อยู่ที่ประเทศอะไรนะครับ
อิตาลี
อิตาลีกรุงโรมนะครับหนึ่งคะแนนครับครูเงาะครับวาด
อืม
ไม่น่าไม่ถึงสักที
อีกหน่อยลูกวาดอีกหน่อย
อืม
นี่ไง
นี่คือต้องมี ต้องฝึกเทคนิคเพิ่มเติมนะครับในการวาดพวกสถาปัตยกรรมเนี่ย
อ่า
อื
เรียบร้อยครับ
ม โคลอสเซียม
โคลอเซียม
นี่ครับ
อืม
เฉียบขาด
หนึ่งคะแนนครับครูเงาะครับ เอ๊ะพี่โก้ก็มีคะแนนแล้ว
<laughs>
ครูก็มีคะแนนแล้ว
ค่ะ
สี่
เอ๊ะ
มันพื้นผิวมากมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างง่าย
เขาจะมีไหม
อ๋อ
ผมรอสถานที่ยาก
แบบตอบปุ๊บเท่เลย
อ๋อ อ่า
ๆเออเท่มากครับ
ได้เลยครับพี่
อืม
เชิญเลยลูกต่อครับ ลักษณะคล้ายภาพ สถานที่อะไรสักอย่างครับวัดหรือเปล่า
ตอบได้ครับ
พี่หอยยกครับ
ทัชมาฮาล
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกแล้วขอยากยาก
เฮ้ย
ยากยาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ทัชมาฮาลสำคัญยังไงลูก
เป็นปราสาทครับ
เป็นปราสาทที่
แสดงถึงความรัก
สื่อถึงความรักอันยิ่งใหญ่
ความรัก โอ้โหคนที่มีความรักมักจะตอบถูก
ครับ
โอ้
ครับ
โอ้โห
โห
นี่คือประเทศอะไรลูก
อินเดียค่ะ
ประเทศอินเดีย
ทัชมาฮาล
อ่ะลูกไม่ต้องวาดแล้วลูกแค่นี้พอแล้วให้พี่หอยได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาวาดให้เสร็จสิ
ฮะ วาดอีกหน่อยนะวาดอีกหน่อย
น
มอง
วาดอีกหน่อย
ะ
ไกลๆก็แบบนี้
ลูกวาดอีกหน่อย
เอ้
พี่
โอ้โหเห็นประ
ย ไม่เอาอยากเห็นใกล้ๆฮะ
เห็นประตูรู้เลยนะ นี่คืออนุสรณ์ความรักนะครับทัชมาฮาล
อืมมีแมวตวงได้ไหมแมว แมวอยู่หน้าทัชมาฮาตวงได้ไหม
ลูกค้าของแมวตวงลูก
โอ้ มีมีแมวจริงด้วย
พี่ พี่ผม
ฮะ
ผมเห็นแมวแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าแมวทำอะไรอยู่
เออ เออแมวเขากำลังเฝ้าอยู่
อ๋อ
เออน่ารัก
ภารกิจนี้น้องแมนยูก็วาดรูปให้กรรมการตอบได้ไปคนละหนึ่งคะแนน ถือว่าเสมอกันไปครับ ส่วนภาพทัชมาฮาลที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ ภาพจริงไม่มีแมวแบบที่พี่หอยให้น้องแมนยูวาดนะครับ
ทางคณะกรรมการครับภารกิจสุดท้ายครับ คราวที่แล้วแมนยูเคยวาดภาพเป็นองค์พญานาค ใหญ่มากวันนี้ครับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเราท้าทายเขาให้วาดภาพใหญ่ยักษ์ และเติมเต็มรายละเอียดครับทีมงานครับขอชมภาพครับ
อืม
นี่คืออุปกรณ์ของน้องแมนยูนะครับ เราถ่ายทำไว้ล่วงหน้านะครับ นี่คือแผ่นกระดาษนะครับที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะครับ แผ่นกระดาษใหญ่กว่าศิลปินหลายเท่าครับ ใส่ถุงมือใช่ไหมลูก
ครับ
คือมือเราอาจจะเลอะใช่ไหม
ครับ
มีการ นี่คือกำหนดอะไรลูก
ว่าเศียรต้องอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อนี่คือกำหนดสัดส่วนภาพก่อนเนาะ ดินสอดำวาดบนกระดาษสีดำเหรอลูก
ครับ
มาแล้วครับ นี่คือลงเส้นแล้วนะครับ ปากกาเคมีสีทองลงเส้นไปเรื่อยๆครับ นี่คือรายละเอียดนะครับ
โอ้โหแค่นี้ก็ สวยงามมาก
อืมอืม
เอาแล้ว
นี่คือเปลี่ยนขนาด
โอ้โห
ปากกานะครับหัวเล็กลงนะครับ และหยิบสีเงินมาด้วยครับ เวลาเราวาดรูปเราเรารู้สึกยังไงลูก
รู้สึกจดจ่อกับรูปครับ
โอ้นี่คือระบายสีด้วยนะครับ
อือหือ
และลงชื่อครับศิลปินเซ็นชื่อแล้วครับ ทางคณะกรรมการครับเราเห็นแค่แป๊บเดียวครับแต่ว่างานชิ้นเนี่ยครับน้องแมนยูใช้เวลามากกว่าเดิมเกือบสองเท่าครับคราวที่แล้วใช้เวลาสิบชั่วโมง คราวนี้ใช้เวลาสิบหกชั่วโมงครับ
อืม
โอ้โฮ
และชิ้นงานที่น้องแมนยูสร้างสรรค์ก็คืองานชิ้นนี้ครับ
โอ้โฮ ขนาดใหญ่มากนะเนี่ย
ทางคณะกรรมการครับ เกือบจะออกประตูไม่ได้ครับ
โอ้โฮ
ผลงานของเขาใหญ่มากครับ ทางคณะกรรมการครับ เงื่อนไขของภารกิจนี้คือทั้งสามท่านต้องรู้สึกว้าว และว้าวมากกว่าเดิมครับแมนยูลูกลุ้นไหมลูก
ลุ้นครับ
คิดว่าจะทำให้ท่านคณะกรรมการ ตื่นเต้นและประทับใจมากกว่าเดิมได้ไหมลูก
น่าจะได้ครับ
น่าจะได้นะครับทีมงานครับขอชมผลงานสร้างสรรค์สิบหกชั่วโมงของน้องแมนยูครับ
โอ้
โอ้โฮ โอ้โฮ งามมาก
สิบหกชั่วโมงครับ องค์พระพิฆเนศครับ
โอ้โห
โอ้โฮ
โหงามมาก
ท่านกรรมการครับนี่คือผลงานของเด็กเก้าขวบครับ
โอ๊ย ตาย ขนลุก
ผมตอบแทนกรรมการนะ ผมเชื่อว่าอึ้งกว่าคราวที่แล้ว
อึ้งแน่นอน
มากมากมาก
เพราะว่านี่คือรายละเอียดเยอะมาก แมนยูลูก ภาพนี้เราตั้งชื่อภาพว่า
องค์ศรีคเนศสยบมารครับ
โอ้โฮ
องค์ศรีคเนศสยบมานี่เป็นอีกชื่อหนึ่งของท่านเหรอลูก
ใช่ครับ
เอ่อเหตุผลในการสร้างสรรค์ภาพนี้คือยังไงครับอธิบายนิดหนึ่งลูก
ตัวสวนเป็นมารคล้ายๆเป็นเชื้อโควิดที่ระบาดครับแต่
เออ
องค์พระพิฆเนศจะนำความสุขให้มาให้แก่โลกครับ
โอ้ด้านล่างนี่คือเหล่ามารที่เปรียบเป็นโควิด
อืม
องค์พระพิฆเนศจะมาปราบมารนะครับความยากในการวาดภาพนี้ส่วนไหนที่เรารู้สึกว่ายากที่สุดลูก
เป็นส่วนเศียรครับ ต้องทำรายละเอียดให้เหมือนหน้าช้างครับ
อ
โอ้
ื
แล้วด้านหลังนี่คือคือเขาเรียกว่านาคปรกป่ะลูกด้านหลังเรียกว่าอะไรครับ
ม
หน้ากกครับ
อ๋อ ท่านคณะกรรมการครับคือทั้งสามท่านอยู่ไกลไม่เห็นนะ
ค่ะ
ผมจะบอกว่าตรงนี้มีรายละเอียดเยอะมากครับเอ่อแมนยูลูก ตรงนี้คืออะไรลูกตรงนี้
ตรงนี้เป็นโคนนทิครับ เป็นพาหนะของพระศิวะครับ
โอ
อื้ ม
แล้วพี่ซุปเห็นเหมือนมีมีองค์เทพสอดแทรกอยู่ด้วยนี่คือ
พระพรหมครับ
พระพรหมโอ้ดูท่านคณะกรรมการครับอยู่ตรงนั้นไม่เห็นแล้วครับ
มองไม่เห็นเลยค่ะ
นี่คือ พระพรหมสีหน้าใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อแล้วตรงนี้ลูก
พระนารายณ์ครับ
อ๋อพระนารายณ์ตรงงวงใช่ไหมลูกมีอีกองค์หนึ่งคือ
พระกาลติเกยะครับ
ท่านคือใครอะลูก
เป็นพี่ชายของพระพิฆเนศครับ
โอ
โอ้โฮ
้
พี่ชาย
พี่ชายพระพิฆเนศ
นี่หนูอ่านประวัติด้วยเปล่าลูก
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ข้างบนเหมือนจะมีอีกสององค์ใช่ไหมลูก
ครับ
นี่คือใครลูก
พระศิวะครับ
โอ้พระศิวะแล้วแล้วฝั่งนี้ใครนะลูก
พระแม่อุมาครับ
พระแม่อุมานะครับคือศิลปะชิ้นนี้ครับสร้างสรรค์ด้วยความศรัทธาของเด็กเก้าขวบ โอ้โห
อืม ที่สุด
เดี๋ยวให้น้องยืนตรงนี้ครับผมขอบันทึกภาพความประทับใจของรายการตรงนี้ไว้นะครับกับศิลปินผู้ยิ่งใหญ่วัยเก้าขวบครับพวกเราครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแมนยูครับ
จิตใจเขาดีด้วยนะ ใจดี
ท่านคณะกรรมการครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เราภูมิใจอิ่มใจแล้วก็มหัศจรรย์ไปกับผลงานของแมนยูนะครับทั้งสามท่านครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม อืม
ครั้งแรกที่แมนยูมาเนี่ยมัน Amazing แล้วแต่วันนี้แมนยูทำให้ทุกคนได้อึ้งมากกว่าเดิมเพราะว่า ในช่วงระยะเวลาที่ไม่ถึงปี ฝีไม้ลายมือการลงเส้น การลงปากกาอะไรแต่ละอย่างผลงานของหนูคือฝีมือก้าวกระโดดมากนะครับบอกได้เลยว่าขอให้แมนยูฝึกฝนและพัฒนา ต่อเนื่องแล้วทุกอย่างมันจะทำให้หนูไปสู่จุดที่หนูประสบความสำเร็จเองโชคดีครับ
ท่านคณะกรรมการครับโควิดครั้งนี้มันเสมือนสงครามที่ที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็กระทบกับผู้คนทั้งโลกรวมทั้งบ้านเราด้วยนะครับแมนยูก็รู้สึกได้เขาก็เลยคิดที่จะนำฝีมือที่เขามีมาวาดภาพงานศิลปะเพื่อเป็นทุนการศึกษาสะสมให้กับตัวเองและครอบครัวและที่มาซูเปอร์เทนวันนี้ครับ เขามานำเสนอความเก่งความสามารถเพื่อของงบประมาณเป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเองครับทั้งสามท่านครับนี่คือความฝันของแมนยูครับ
พวกเราสามคน ขอบอกคำว่า ผ่านครับ
ผ่าน ครับ
แมนยูลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของเราความมุ่งมั่นตั้งใจ ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านดีใจภูมิใจแล้วก็ทึ่ง ในฝีมือและความคิดของหนูมากทางผู้ใหญ่ King Power ยินดีจะมอบงบประมาณให้ลูกเป็นทุนการศึกษานะลูกนะ สองหมื่นห้าพัน บาทจาก King Power ครับ แมนยูลูกความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราตอนนี้คือเรารู้สึกยังไงครับ
ดีใจครับที่จะได้แบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ครับ
แมนยูอยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครมากที่สุดลูก
กับอาจารย์เฉลิมชัยครับ
โอ้หนูอยากพูดกับอาจารย์เฉลิมชัยเลยลูก
ครับ
พี่ซุปจะส่งคลิปนี้ให้อาจารย์เฉลิมชัยได้ฟังความรู้สึกของแมนยูนะครับแมนยูลูกหนูอยากจะบอกอะไรกับอาจารย์เฉลิมชัยแมนยูพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
ครับ ครับ ผมรักอาจารย์เฉลิมชัยมากๆนะครับ ผมจะฝึกฝนบ่อยๆ ให้ให้เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ
แล้วมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ไหมลูก
ผมรักแม่นะครับ ผมจะทำให้ผมจะแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่นะครับ โตขึ้นผมจะเป็นคนดีนะครับ ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่นะครับ
ขอบคุณมากลูก
เป็นคนจิตใจดีมาก
แมนยูลูกพิเศษสุดเลยพี่ซุปคิดเดี๋ยวนี้เลย พี่พี่ทีมงานครับเดี๋ยวเราเช็คคิวนะครับแล้วเดี๋ยวเราพาแมนยูไปเชียงรายไปกราบอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับนี่คือความฝันแถมจากรายการซูเปอร์เทนลูกมอบให้ลูกครับ เดี๋ยวนัดวันกันนะครับนัดวันกันนะครับ พี่ซุปขอบคุณแมนยูมากที่หนูฝึกฝนตั้งใจพัฒนาฝีมือและขอบคุณมากที่หนูมาสร้างแรงบันดาลใจและมาซูเปอร์เทนอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆจริงๆครับแมนยูครับขอบคุณครับ อัจฉริยะพันจิ๋วของเรานะครับอนาคตวงการศิลปะไทยครับน้องแมนยูครับ ท่านผู้การครับใกล้ๆใกล้ๆ
โอ้ขอดูหน่อย
ระยะนั้นดูไม่ชัด
ขอชมหน่อย
ผมต้องให้เขาวาดแล้วผมอยากมีงานก็มากเลยอะ
คือผมว่าไม่ใช่แค่ฝีมือนะ
อืมจริง
ศรัทธา คือ
ดวงตาดวงตา
จริง ยิ่งมาดูใกล้ๆนี่ขนลุก
เหมือนจ้องอยู่เลยอะ
คือคนที่จะสร้างสรรค์งานแบบนี้ได้ต้องมาจากศรัทธาครับ
จริง
นี่คือศรัทธาของเด็กเก้าขวบ
จริงครับ
แล้วทุกทุกอันที่เขาวาดนะเขาศรัทธาหมดเลยนะเขาเรียกพ่อปู
ใช่
ขนลุก
เขาเรียก
คือคราวที่แล้วเนี่ยเราก็คุยกันว่าเฮ้ยนี่แปดขวบเหรอแต่ดูเก้าขวบเลยครับนี่คือไม่ถึงปีนะ
ใช่ นี่มันก้าวกระโดดมากเลยนะพี่ จริงๆ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งความฝันสุดพิเศษที่พี่ซุปมอบให้น้องแมนยู นั่นก็คือการพาน้องแมนยูเดินทางมาที่จังหวัดเชียงราย เพื่อพบกับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ไอดอลในดวงใจของน้องแมนยูนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากที่น้องแมนยูจะได้เดินชมวัดร่องขุ่นรวมถึงผลงานอันทรงคุณค่าอื่นๆของอาจารย์เฉลิมชัยแล้วพี่ซุปก็ยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษมอบให้กับน้องแมนยูอีกด้วย
เราถึงแล้วที่นี่คือคอกม้า ตรงนี้ลูกพี่ซุปไปขออนุญาตมาแล้ว มีรูปงานศิลปะชิ้นหนึ่งของอาจารย์เฉลิมชัยซึ่งยังวาดไม่เสร็จ จะให้แมนยูได้ศึกษาแบบใกล้ชิด นี่คือเด็กที่ได้โอกาสพิเศษมากนะ ไปครับ แต่วันนี้แมนยูได้ ของขวัญพิเศษเยอะเลย อ่า อยากให้เรามี ความตื่นเต้นเป็นพิเศษจะให้แมนยูแบบ เหมือนปิดตานิดนึงไหมลูก แล้วเดี๋ยวเอารูปมาตั้งแล้วเปิดตาดูแล้วให้แมนยูดูว่ารู้สึกยังไงนะแมนยูเอาเอาผ้าขึ้นมาบังตาเลยนะ
ครับ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นชิ้นงานศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยที่ สร้างสรรค์เสร็จแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นชิ้นงานที่ยังสร้างสรรค์ไม่เสร็จนะลูก ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วลูก แมนยูพร้อมนะครับเดี๋ยวจะตั้งรูปขึ้นมานะ
พร้อมครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เอา แมสลงมานิดนึงลูกจะได้เห็นภาพชัดๆปึ๊บ ยังไงลูกยังไงยังไงยังไง
เอ้ย เอออันนี้ลูก นี่นะ อย่าสุดยอดนะเออเก่งมาก เดี๋ยวลูกหมา อ่ะเขากำเขากำหลบลูกโอ้ยเขากำก็จะ เอาลูกเจริญเจริญนะลูกนะ อ้าวเจริญเจริญลูกเก่งๆนะเอาลุก
พี่เหลิมครับขออนุญาตฝากน้องแมนยูเป็นลูกศิษย์อีกคนได้ไหมครับ
ลุกขึ้นนะ ได้ได้ได้เลยได้เลยได้เลยนะ จะได้เก่งๆนะลูกนะตั้งใจไว้นะ โตขึ้นก็พัฒนาตัวเองให้เก่งๆนะ
ครับ
ฝีมือเราต้องดีกว่าอายุเราแบบเหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยเรา เราอายุขนาดนี้เนี่ยเก้าขวบแล้วใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมยังตัวเล็กอยู่และเขียนรูปใหญ่ได้ขนาดนั้นเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
พี่เหลิมครับ มีนำชิ้นงานน้องมาบางชิ้นให้พี่เหลิมช่วยคำแนะนำด้วยครับ
อ้าวมีเหรออ้าวมาไหนดูรูปหนูดิ
นี่ครับ ขออนุญาตครับ
เอามาดิ
ชิ้นช่วยพี่
อ่ามามาไหนไหนไหนดูดิเอออุตส่าห์แบกรูปมานี่เลยเหรอเออ
นี่มามาจากยโสธรครับ
เด้อ
นี่ชิ้นแรก
นี่ปู่มีลูกศิษย์คนหนึ่งนะอยู่ยโสธรนะที่วัดเนี่ย เป็นเด็กยโสธรเลยนะเก่งมากเลย โอ้อันนี้สวยนี่ อ่า อ่าเดี๋ยวปู่จะเซ็นชื่อให้
โอ้ยอือหือ เดี๋ยวดูลูกอาจารย์เซ็นให้ มีพรจากอาจารย์ด้วยลูก
โอ้โหเนี่ยลูกนะเป็นที่ลึกนะ นะ เออเจริญเจริญลูกเก่งๆนะสุดยอดนะที่ลึกแล้วให้ของอีกอันหนึ่ง
มันอยู่ อุ้ยมีอีกแล้ว
ให้พระองค์หนึ่ง
อู้ อู้
อันนี้ของปู่ทำนะเป็นล็อกเก็ตหนูจะได้มาแขวน้
โอ ยแมนยู
พระทำให้หนู
โอ
คุ้มครองห้นูนะให้หนูเก่งๆนะเออเออ
พี่เหลิมกลับขอบพระคุณครับกลับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับพี่เหลิม
เอา ยินดี ยินดี
ขอบพระคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอด รายการซุปทำให้ คนเยอะแยะได้มีโอกาสในสังคมดีขึ้นพัฒนาดีมาก
ขอบขอบพระคุณที่มากเมตตาผมเสมอครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณ
เป็นรายการที่ดีมาก
และนี่ก็คือความฝันพิเศษที่น้องแมนยูได้รับในวันนี้ รายการ Super Ten หวังว่าน้องแมนยูจะมีความสุขและได้รับแรงบันดาลใจดีๆเพื่อเป็นพลังในการฝึกฝนเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ
ก่อนมา Super Ten ผมฝึกซ้อมเยอะเลยครับ การซ้อมเยอะๆทำให้มันดีตรงผลงานจะได้สวยขึ้นครับ อลังการขึ้น แล้วผมก็จะฝึกวาดรูปให้เก่งเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยครับ
ซูเปอร์เท็น ซีซั่นสี่ ทุกวันเสาร์ สี่โมงห้าสิบห้านาที